สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่าน ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิดบวกประดุจแห่งแสงสว่าง กับการอ่านไพ่ ก็วันนี้ผู้อ่านจะมาในหัวข้อที่ว่า คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ไม่ว่าคุณจะนับถือหรือเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใด หรือว่าอาจจะเป็นเทวดาประจำตัวของท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ค่ะเราจะ เอ๋คิดมา <laughs> ผู้อ่าน โอเค ผู้อ่านก็มีไพ่ให้เลือกอยู่สามกองด้วยกัน กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สาม ถ้าคุณเลือกไพ่อาจจะไม่ตรงกับพลังงานของคุณ คุณสามารถไปเลือกกองอื่นได้นะคะ หรือว่าฟังทุกกองก็ได้ โอเค เลือกกองได้เลยค่ะโอเค เราจะมาเริ่มจากไพ่กองที่หนึ่ง คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะ คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คลิปอาจจะเป็นคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าใช่คุณมีความสับสนวุ่นวายใจ มีความขัดแย้งกับใจของคุณเองอะ คุณอาจจะคิดจะลงมือทำหรือคิดกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ย แต่ว่าคุณไม่มั่นใจว่าใช่เหรอ มันใช่เหรอ สิ่งที่คุณจะลงมือทำ หรือว่าสิ่งที่คุณคิดอยู่คุณไม่มั่นใจนะ คุณมีความขัดแย้งภายในจิตใจของคุณเอง ตาที่สามคุณทำงานได้ดีมากนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้ใช้ตาที่สามของคุณ ตาที่สามหมายถึงไม่ใช่ว่าเห็นพูดผีปีศาจไปเสมอนะ แต่สำหรับบางท่านนี่คุณอาจจะมี คุณอาจจะได้ มีความมี เห็นสิ่งลี้ลับได้ด้วย แต่บางท่านเนี่ยหมายถึง คุณเห็น คุณสามารถรู้เห็น คุณสามารถใช้เซนส์ของคุณน่ะ แล้วพินิจพิจารณาดูว่าใช่ จริง หรือไม่ แต่คุณก็ยังมีความขัดแย้งภายในจิตใจเห็นไหม ว่าสิ่งที่คุณเห็น ว่าใช่ แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่มั่นใจอะไรแบบนั้นนะ บาสิจักราฐานจักระ เปิดไพ่ดูก่อน อ๋อ ไพ่ออกมาสองใบ คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเอง ไม่ว่าคุณจะคิดสิ่งใดจะทำสิ่งใดหรือได้ลงมือทำไปแล้วเนี่ย ให้ ไปต่อกับสิ่งที่คุณ ได้สร้างไว้ได้ทำไว้ได้ลงมือไว้ ให้ไปต่อกับสิ่งนั้น ให้มั่นใจนะ อย่าลังเลใจ ตาที่สาม ให้เชื่อมั่นเซนส์ ให้เชื่อมั่นตาที่สามของคุณ นะ แต่ตัวตนของคุณน่ะ มันมีสองด้านเสมอนะ เผื่อจะดีคุณก็ดีเลยแหละ เผื่อจะร้ายขึ้นมาก็โอ้โห มีทั้งด้านมืดและด้านขาว แต่ว่า ก็อย่างว่าให้ใช้ตาที่สามของคุณนะ ให้ใช้เซนส์ของคุณนะ อย่าหลง อย่าหลงไปละกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ บอกมาว่าอย่างนี้นะ คุณก็เป็นคนที่มี อำนาจบารมีอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะในทางโลกหรือในทางธรรม หรือว่าทั้งทางโลกหรือทางธรรมเลยก็ได้สำหรับคุณ แต่สำหรับผู้อ่านดูว่าคุณมีตาที่สาม คุณมีอำนาจบารมีเนี่ย คือคุณ คุณก็เป็นคนที่มีบุญบารมี แต่บางครั้งบางคราเนี่ย อย่าพยายามอย่า อย่าโชว์ ความมืดของคุณออกมานะ พยายามไปในด้านสว่างที่สุดนะคุณ ให้จงมั่นใจ ให้จงแน่วแน่ นะ เพราะความลังเลความสงสัยความไม่มั่นใจของคุณน่ะ มันอาจจะทำให้สิ่งที่คุณหวังไว้เฟลได้นะ ให้จงเชื่อมั่นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณบอกมาว่าอย่างนี้นะ เชื่อในเซนส์ จริงๆแล้วคุณก็เป็นคนมีความมั่นใจด้วยเนี่ย แต่ว่าบางครั้งเนาะ บางครั้ง แล้วก็บางครั้งก็มีอาจหลงไปบ้างเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้ไปต่อเลย ก้าวต่อไป เดินหน้าต่อไป ต่อไปเรา ขอดูไพ่ป๊อกเนาะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ การเงิน หรือทรัพย์สิน การเงินหรือทรัพย์สิน โอ้โห คุณออกมาสองใบแล้วนะ สิบสิบ ส่วนในเรื่องที่คุณ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้คุณเดินหน้าต่อไป มันก็อาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็ให้ก้าวต่อไปคุณ ก้าวต่อไป สู้ต่อไป มั่นใจ มั่นใจในพลังอำนาจบารมีของคุณเองด้วย มั่นใจในตาที่สาม มั่นใจในเซนส์ของคุณ นะ ความสำเร็จถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างอย่างที่ผู้อ่านบอกไปแล้ว แต่ก็จะได้รับความสำเร็จนะคุณ ผู้อ่านไม่ขอบอกว่าภายในระยะเวลา เวลาเท่าไหร่ แต่ก็คุณจะสำเร็จแน่นอนนะ เห็นไหม ทรัพย์สินเงินทองออกมา ความวุ่นวายก็ปัญหาเข้ามาอยู่บ้าง แต่ความสำเร็จก็จะมานะคุณ ให้คุณมั่นใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝากมาบอกคุณว่าอย่างนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็มีประมาณนี้ค่ะ สำหรับชาวกองที่หนึ่ง ก็ท่านใดชอบและใช่ ผู้อ่านก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆประการและบุญรักษาทุกๆท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองที่สอง คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ มาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ จะมีข้อความอะไรถึงคุณเนาะ ตัวตนของคุณ คุณมีความ คุณคิดถึงใครบางคนหรือเปล่าเนี่ย ณ ตอนนี้ คุณ คุณคิดถึงถึงใครบางคน และอยากจะมีคำพูด การสื่อสารถึงคนคนนั้น คุณมีความ เคยมีความรู้สึกดีๆ เคยมีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับคนคนนั้นน่ะ ซึ่งผู้อ่าน เอ่อ ก็ไม่แน่ใจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่ามิตรภาพ หรือว่าเกี่ยวกับคนในครอบครัวก็เป็นได้นะ ก็ถ้าคุณรู้สึกยังไงตอนนี้นะ แล้วก็มีความอิจฉานิดๆ หรือมาก <laughs> มีความอิจฉา มีความอิจฉา เพราะว่า อา อาจจะมีใครทำให้คุณมีความอิจฉานะ มีความ ไม่ชอบขี้หน้าคนคนนั้นน่ะ นะคะ โอเค ชาวกองที่สอง ใช่คุณหรือเปล่า ก็มาดูกันต่อ คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณอยากจะสื่อสารอะไรจากหน้าไพ่คะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ให้มีความสามัคคี ความเข้าอกเข้าใจกัน ไม่ว่าจะเกี่ยวกับครอบครัว หรือว่าความรักความสัมพันธ์มิตรภาพนะ ให้มีความ ประนีประนอมเข้าอกเข้าใจกันนะ มีความสามัคคี ถ้าคุณณปัจจุบันนี้นะ คุณมีความสามัคคีปรองดองกับคน อย่างที่ผู้อ่านบอกไป ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือครอบครัวหรือมิตรภาพ เกี่ยวกับในเรื่องหน้าที่การงานหรือว่าอะไรใดๆเนี่ย ถ้าคุณมีความสามัคคี มีความเห็นอกเห็นใจคุณสิ่งคุณก็จะนำ ตัวคุณเนี่ยไปสู่สิ่งดีๆ ไปถึงจุดหมายปลายทางของชีวิตนะ หรือไม่ก็ในเอาเอานะในระยะเวลาอันใกล้นี้เนาะ ไปถึงจุดหมาย ไปพบเจอแต่สิ่งดีๆ แต่คุณก็ต้องเป็นเป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจ ประนีประนอมด้วยนะ แล้วก็เลือกให้ถูกทาง หรือคุณอาจจะมาถูกทางแล้วล่ะ สิ่งที่คุณเลือกอะ คิดแต่ในสิ่งดีๆ คิดอย่าคิดในเชิงลบ มุ่งไปสู่จุดหมาย มุ่งไปข้างหน้า มุ่งไปสู่แสงสว่าง ขออภัยกล้องผู้อ่าน ติดขัดนิดๆ แล้วก็ภายในอนาคตจะมีการแสดงออกถึงความเจริญรุ่งเรืองการเติบโต คุณได้ปลูก คุณได้สร้างสิ่งใดไว้น่ะ มัน มันจะมีการแสดงออกถึง การเจริญงอกงาม การเจริญเติบโตนะ แต่บางครั้งบางคราทำให้คุณ ไม่ ไม่พอใจมั้งแหละ ไม่พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นในณปัจจุบันนี้นะ แต่ว่า ให้คิดไป อย่าคิดลบอ่ะ ให้คิดแต่เชิงบวกเท่านั้น คิดว่ามันต้องได้ มันต้องดี มันต้องใช่น่ะ อะไรแบบนี้ แล้วก็ คุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อย สม สัมมนากับใครนะ ชอบ ชอบสันโดษ ชอบ เงียบๆเนาะ อาจจะเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครนัก อะไรแบบนี้นะ ใช่ไหม ถึงว่าคุณชอบ ไม่ชอบสุงสิง ไม่ชอบอะไรค่ะ ถึงว่าไพ่ถึงบอกว่าใบแรกเลย บอกว่าให้มีความสามัคคีปรองดอง ให้มีความเข้าอกเข้าใจ ถ้าคุณ ชอบแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย คนเดียวไม่ยุ่งไม่อะไรกับใครนะ มัน มันจะไม่ มันจะไม่สร้างสิ่งดีๆ หรือตัวตนของคุณอะไรให้ดีขึ้นนะ โอเค ชาว ของที่สองเราจะมาเปิดไพ่บล็อกกัน คุณรู้ไหมก็มีใครบางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่ของคุณหรือว่า คนในครอบครัวของคุณอาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นพี่ชายแล้วก็ผู้ใหญ่ของคุณในบ้านเป็นผู้ชายเนี่ย เขาก็มีความ กลุ้ม ความเครียดกับคุณ มากเลยนะ เขาก็ห่วงคุณนะ ห่วงคุณ ขออีกใบ คำพูด ก็บอก ขอ บอกอีกทีความสามัคคีปรองดองให้คุณน่ะ พยายาม พยายามนะสื่อสารพูดคุย อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณเองก็ได้นะ อาจจะเป็นพ่อ น้องชายพี่ชายคนในครอบครัวหรือหรือใครบางคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณแล้วก็จะมีเด็กด้วยนะมีทั้งผู้ใหญ่และเด็กแต่เป็นผู้ชายนะ ให้คุณสื่อสารพูดคุยทำความเข้าใจกันนะ อย่ามีความน้อยอกน้อยใจ มีอะไรก็ต้องพูดคุยเพราะว่าคุยกันได้ อย่าให้คุณคิดลบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณฝากบอกมาอย่างนี้นะ อย่ามีความสูญเสียอารมณ์ความน้อยอกน้อยใจจนมากเกินไปเนี่ย นะ แล้วก็ความเงียบความสันโดษ โดดเดี่ยวของคุณนะมันช่วยอะไรไม่ได้คุณต้องคุยคุณต้องพูด ต้องมีความสามัคคีนะ ค่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับชาวกองที่สอง ก็ท่านใดชอบและใช่และตรง ผู้อ่านฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผู้อ่านด้วยนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆประการและบุญรักษาทุกๆท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีชาวกองที่สาม ผู้อ่านจะมาเปิดไพ่เกี่ยวกับ คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ จะมีคำชี้แนะอะไรหรือเปล่าถึงคุณนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เราจะมาเริ่มกันตัวตนของคุณ ตัวตนของคุณน่ะเป็นคนที่มี ความศรัทธานะ คุณอาจจะมีเป็นคนที่มีความศรัทธาในตัวตนของคุณเอง หรือมีความศรัทธาใน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชานะ และเป็นคนที่มีความหวังอยู่เสมอ ไม่ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดง่ายๆนะ ตัวตนของคุณ สู้เท่านั้น ถึงจะได้พบชัยชนะ โอ้โห เลิศมากเลยค่ะ สำหรับชาวกองที่สาม ตัวตนของคุณ เอ๊ะ ออกมาทำไมหนอ แต่ก็ คุณก็เป็นคนที่ไม่ชอบปลดปล่อยเนาะ เวลามีปัญหามีเรื่องอะไร คุณชอบเก็บเงียบไว้คนเดียว หรือว่าในสถานการณ์ตอนนี้คุณ คุณ คุณเป็นคนที่ ไม่ชอบบอก สิ่งลึกๆภายในใจของคุณที่ว่าคุณรู้สึกยังไง ทุกข์ยังไง สุขยังไงอะไรแบบนี้ คุณเก็บเงียบ หรือว่าคุณมีความทุกข์เนี่ย คุณแบบ ต้องปล่อยมั่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณต้องปล่อยมั่งนะ แต่ที่ดีที่ว่าผู้อ่านเริ่มมาเนี่ย คุณมีความหวังความศรัทธา คุณ ไม่ย่อท้อต่อสิ่งใดง่ายๆ สู้เท่านั้นถึงจะชนะ ได้รับชัยชนะความสำเร็จ ความรุ่งเรือง โอเค ตัวตนของคุณ คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมีข้อความอะไรจะบอกถึงคุณคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณมีคำชี้แนะอะไร ที่จะส่งถึงคุณ ให้กลับมาพักผ่อน พักผ่อน ทำจิตใจ พักผ่อนจิตใจเนาะ คุณอาจจะได้เจอหรือประสบปัญหาหรือทำงานหนักมามากอะไรแบบนี้นะ ให้พักผ่อนบ้าง กลับมาเยียวยารักษาจิตใจร่างกายของคุณบ้างอะไรแบบนี้ คุณมี ภายในอนาคตคุณจะมีฐานความสำเร็จ ความสุข ครอบครัว ความสำเร็จ คุณจะได้เจอมันอยู่ละ สี่สี่ออกมาสองตัวละ แต่ แต่บางทีเนี่ย ทำอะไรเกินไปมากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพ กายสุขภาพใจของคุณเองนะ ออกมาอีกแล้ว เห็นไหม เป็นคน คุณเป็นคนเงียบอะ มีปัญหาอะไรปลดปล่อยมั่งก็ได้นะคุณ ก็ ถ้าคุณมีคนข้างกายหรือว่า ครอบครัวหรือว่ามิตรภาพใดที่สามารถพูดคุยสื่อสารได้ ก็ สามารถคุยกับเขาได้นะ ปลดปล่อยบ้าง อย่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่าง ไว้กับใจของคุณเองนะ คู่แท้สายจิตวิญญาณ ท่านใดที่ มี ครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย เอ่อ อยู่กับคู่ของคุณแล้ว เป็นคู่ แท้ ทางสายจิตวิญญาณเนี่ย มีสิ่งใดคุณสามารถปรึกษา กับเธอหรือเขาคนนั้นได้นะ มันจะทำให้คุณได้ปล่อยวางได้มากนะ พูดคุยสื่อสาร เพราะว่าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับตัวเดียวมันเป็น มันจะทำให้คุณ ยิ่งเครียด ขึ้นไปอีก คุณมาถูกทางแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณบอกว่าคุณมาถูกทาง คุณเลือกถูกทาง คุณเลือกถูกคนแล้วนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับ คู่แท้สายจิตวิญญาณ <coughs> ทุกๆลมหายใจ คิดว่าคุณคนนี้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง คุณหวัง คุณมุ่งสู่ความสำเร็จสำหรับคนที่คุณรัก คนที่อยู่ใต้ การดูแลการปกครองของคุณน่ะ แต่ ขออภัย กับคนที่คุณดูแลเขาอยู่เนี่ย คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงนะ และไม่นานคุณก็จะได้รับรู้ข่าวสารได้รับรางวัลสิ่งตอบแทนอะไรบางอย่างนะ ถึงแม้ตอนนี้อาจจะมีการหยุดชะงักบ้างนะ แต่ก็เท่าที่ดูเนี่ย ภายในอนาคตคุณก็จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามานะ โอ้ย กองนี้ผู้อ่านเปิดให้แปดใบเลย <laughs> โอเค เรามาดูไพ่ปอก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คุณอาจจะ ถ้าเป็นท่านชายนะ คุณอาจ คุณ ถ้าเป็นท่านชายที่พูดว่าคุณชอบเก็บใช่ไหม คุณไม่ชอบ เอ่อ บอก มีอะไรคุณชอบเก็บไว้คนเดียว คุณไม่กล้าหรือคุณไม่อยากจะบอกความในใจของคุณอะไรเลย แต่ใจหนึ่งคุณก็ ถ้าเป็นท่านชายนะ คุณก็มีความคิดอยากจะพูด คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์นะ คุณเป็นคนที่พูดจริง แล้วคุณอยากจะพูดบางสิ่งบางอย่างกับคนคนนั้นน่ะ พูดจากใจจริง พูดความจริงอะไรแบบนี้นะ ก็นี่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์เนาะ ขออีกใบคุณไม่ต้องกลัวนะ อนาคตคุณก็จะได้รับชัยชนะอย่างเหมือนไพ่ใบกอง อ่า ใบ สามใบแรกออกไปแล้ว คุณจะได้รับชัยชนะความสำเร็จ และความมั่งคั่ง ไม่มากหรือ หรือน้อยก็แล้วแต่บุญของแต่ละท่านเนาะ ค่ะ ก็ ประมาณนี้เนาะสำหรับชาวกองที่สาม คำชี้แนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับท่านใดถ้าชอบและใช่ ก็ผู้อ่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผู้อ่านด้วย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังในทุกๆประการและบุญรักษาทุกๆท่าน เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ